เป็นผักบัวนะคะพี่น้องคะ ผักบัว ผักบัวกำลังเกิด เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ย อันนี้เป็นผักที่แพงที่สุดนะคะ ผักที่แพงที่สุดก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพบกับช่องจูนชาแนลนะคะ คนไทยในต่างแดนนะคะ อยู่เมืองเบลเยียมนะคะ สวัสดีน้องปกปายสุภูสุคนนะคะ พี่น้องอาจจะจำคลิปที่จูนมาหอด อาทิตย์แรกและก็จูนปลูกผักนะคะ ตอนนี้ ผักของเราเกิดแล้วนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ พี่น้องประสบผลสำเร็จ อันนี้จะเป็นผักบัวนะคะ พี่น้องคะ ผักบัว ผักบัวกำลังเกิด เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ย อันนี้เป็นผักที่แพงที่สุดนะคะ ผักที่แพงที่สุดก็คือ ผักชีไทยบ้านเฮาผักชีไทยบ้านเฮานะคะ อันนี้ก็สิเป็น ผักสลัดนะคะบัดนี้จูนก็สิได้แบ่งออกได้บัดนี้ จูนก็สิได้แบ่งออก เดี๋ยวจูนจะแบ่งออกตอนนี้เลย เพราะว่า มันคีกันหลายบัดนี้จูนก็สิแบ่งออกแล้วแล้วจูนก็สิแบ่งใส่กระถางใหม่นะคะ ใส่กระถางใหม่เพื่อให้มันเกิดขยายออกอีกนะคะ พี่น้องคะเลิศอันนี้ก็ผักชีอีกนะคะ ผักชีเกิดค่ะ นะคะเดี๋ยวสิได้หดน้ำนะคะ เพราะว่า ผักมันแพงนะคะดีเนี่ยที่มันเกิดเพราะว่าอากาศอากาศดีนะคะ อากาศไม่เย็นเกินไปจนเกินไปนะคะ พี่น้องคะ อากาศบ่เย็นจนเกินไปนะคะ อืม อยู่หลังบ้านนะคะ ดีใจสุดๆนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนอยากเห็นสวนผักสวนผักมาดามจูนเป็นไงบ้างนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวจูนขอ แบ่งตัวนี้ออกก่อนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวขอแบ่งตัวนี้ออกก่อนนะคะ ใส่กระถางใหม่นะคะ โอเคนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวขอทำแบ่งผักก่อนนะคะสดชื่นเห็นแล้วสดชื่น พี่น้องชิวๆแพงหลายกระปุกกินเองเลยจ้า บอกไปก่อนนะจ๊ะ จะเป็นผักอันหนึ่งนะคะ ผักที่กินเฮ็ดกินนะคะ พี่น้องคะอันจูนไปซื้อมาเป็นอัน ไปซื้อมาเป็นนอบรรจุก็มาแบ่งใส่กระถางแล้วจูนเอาไปแช่น้ำไว้มันกระปงขึ้นหากมันกระปงขึ้นนะคะ พี่น้องจูนก็เลยเอามาใส่กระถางนะคะ ได้สองต้นนะคะ ได้สองต้นเลยนะคะ มันจูนก็สิ แบ่งในบ้าน เตรียมกระถางไหม เตรียมกระถาง ก็เอาดินมาลงนะพี่น้องค่ะ โอเคเดี๋ยวขอจูนขอแบ่งผักอันนี้ก่อนนะคะผักสลัดก่อนนะคะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว ใส่ลงไป When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
แล้วเราก็จะรดน้ำนะคะ รดน้ำมีบัวเล็กด้วย ให้ดินมันซุ่มลงนะคะพี่น้อง ให้ให้ดินมันชุ่มลงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูผลนะคะ ว่าเขาสิได้ผลผลิตเขาสิออกมาเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ อันนี้ก็เสียงหด นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะลดตัวนี้ด้วย นะ การ์เด้นแปลงผัก ตัวที่สอง นะคะ ไปลองเห็ดเบิ่งได้พี่น้องซื้อมาแล้วมาตัดออกตัดออกแล้วไปแช่น้ำไปประมาณสามมื้อ นะคะพี่น้อง ไว้ประมาณสามมื้อเดี๋ยวเราจะไปดู แปลงนี้ แปลงนี้ นะคะ ผักบัว นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะถึงว่าเราประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็รอเก็บกินนะคะ พี่น้องรออีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ พี่น้องคะก็สิได้ประหยัดเงินไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ พี่น้องคนไทยในต่างแดน นะคะสวนผักมาดามจูน นะคะ สะสะออนผักอันนี้ ผักซี นะคะโอเค ไปแล้วคลิปนี้บ่มีอย่างไรนะคะ อัปเดตพืชผักสวนครัวของมาดามจูนที่เมืองนอกจ้ะไปแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ